ก็ผมนะครับได้มีโอกาสได้ไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศเกาหลีนะครับหรือว่าทุนของexchange student ของคณะวิทยาศาสตร์ของเรานั่นเองนะครับไอโครงการนี้มันเป็นเหมือนแบบว่าแลกเปลี่ยนระหว่างคนไทยกับคนเกาหลีอย่างเงี้ยก็คือพี่ไปเกาหลีใช่ไหมคนเกาหลีก็มาที่ไทยอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ใช้ transfer credit เอาเราจะไม่เสียเวลาเรียนนะครับพี่ไปเนี่ยพี่ก็เจอประสบการณ์มากมายเลยแล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษในตัวด้วยนะครับก็กลับมาเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่เนี่ยมีความพัฒนาในตัวเองเยอะมากแล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงมากนะครับ ก็อยากให้น้องๆเข้ามาได้เรียนรู้ที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีแห่งนี้ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รับประกันภัยนะครับ Underwriter นะครับอยู่ที่บริษัทประกันคุ้มภัยจำกัดมหาชนนะครับ สำหรับตัวเนื้องานที่ทำเนี่ยก็คืองานรับประกันภัยครับมันเกี่ยวกับในคำนวณเบี้ยนะครับเบี้ยประกันภัยหรือว่าเซตเงื่อนไขความคุ้มครองต่างๆของกรมธรรม์ที่เราจะคุ้มครองนะครับแล้วก็สำหรับตัวทรัพย์สินที่คุ้มครองก็คืออย่างพี่นะก็คือทำในด้านของประกันวินาศภัยนะครับก็จะให้ความคุ้มครองต่างๆอย่างเช่นพวกบ้านอยู่อาศัยนะครับอย่างที่บอกครับว่าพี่จบ ภาควิชาคณิตศาสตร์นะครับสาขา ประกันภัยนะครับ การประกันภัยกับคณิตศาสตร์เนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไงก็คืออย่างที่บอกครับว่าเราก็จะมีการขั้นตอนของการพวกคำนวณเบี้ยนะครับการใช้ สถิติต่างๆเข้ามาร่วมคำนวณหรือว่าร่วมเซตเงื่อนไขความคุ้มครองต่างๆให้ ชอบงานที่ตัวเองทำอยู่หรือไม่ก็คือต้องบอกจริงๆแล้วก็คือก็ชอบมากเพราะว่าคือเราได้ทำในสิ่งที่เราเรียนมาตั้งแต่แรกครับก็คืออย่าง4ปีที่ผ่านมานะครับก็คือเราเรียน คณิตศาสตร์นะครับเรียน เกี่ยวกับการประกันภัยมาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าเราได้เปรียบเลยครับกับการที่คนอื่นที่เขาไม่ได้เรียนหรือว่าไม่ได้จบสาขานี้มาแล้วมาทำงาน ในลักษณะเดียวกับเรา
ปัจจุบันพี่ทำงานที่บริษัท Summit Capital Leasing จำกัดนะคะ ตำแหน่งของพี่คือ Data Information ทำเกี่ยวกับการดึงข้อมูลจัดทำข้อมูลนะคะ คือจากข้อมูลดิบเนี่ยเราก็ต้องแตกออกมาเพื่อให้มันดูง่าย เราต้องเอาข้อมูลพวกนี้ค่ะ เอาไปให้ผู้บริหารเพื่อทำออกมาเป็น policy ให้กับบริษัทอะค่ะไอการที่เราจะเอาข้อมูลออกมาแล้วก็ทำให้ผู้บริหารดูเนี่ย เราก็ต้องนำมาจับกรุ๊ปให้มันดูง่าย แล้วก็เราต้องมีหลักในการวิเคราะห์ค่ะ ถ้าเราอยู่ๆเราจับใส่จับใส่เลยเนี่ยมันก็คงไม่ใช่ แต่เราก็ต้องมีหลักฐานมีทฤษฎีที่สามารถอ้างอิงได้ค่ะ เพื่อความน่าเชื่อถือของการวิเคราะห์ข้อมูล งานที่ทำอยู่ก็ชอบนะคะ เพราะว่าตอนเรียนก็ชอบการวิเคราะห์อยู่แล้ว แล้วพอได้ไปทำงานจริงเนี่ย แล้วเราก็ได้เอาไปใช้จริง มันก็ยิ่งสนุกขึ้นไปอีก เพราะเราเจอในสิ่งที่ใหม่แปลกใหม่ไปเรื่อยๆค่ะ
ตอนเนี้ยทำงานอยู่ที่ธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่ งานที่ทำส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูล คือเหมือนกับว่ามี Data ข้อมูลมาค่ะ แล้วก็ให้เราเอาไปวิเคราะห์ ส่วนที่เรียนเนี่ยเอาไปช่วยได้มากเลย อย่างเช่นที่เรียนโปรแกรม Excel เนี่ยจะใช้เยอะ เรื่องของ forecasting ที่เป็นการพยากรณ์ข้อมูล การ data mining ทำเหมืองข้อมูลหรือว่าเกี่ยวกับ analytics อะค่ะที่มันเป็นเกี่ยวกับการวิเคราะห์อันเนี้ยจะช่วยได้เยอะเลย ถามว่าชอบงานที่ทำอยู่ไหมก็โอเคนะมันท้าทายดีมันเหมือนกับว่า เราต้องคิดอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับว่าเขามีข้อมูลมาให้เราจะวิเคราะห์อะไรให้ได้อย่างที่เราต้องการหรือคนที่จะมาเรียนในด้านเนี้ยจะมีคำถามอยู่ในใจเหมือนว่าจบไปทำงานอะไรหรอเป็นครูจริงๆมันทำได้หลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นแบบวิเคราะห์หรือแม้กระทั่ง planning วางแผนระบบ marketing หรืออะไรต่างๆก็ได้ที่คือจริงๆทุกงานอะมันใช้สถิติหมดเลยอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปประยุกต์ใช้ยังไง
จบไปก็ทำงานเป็นผู้ช่วยนักวิจัยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่วิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นปริญญาโทนะครับ จากที่จบไปนะครับ สาขาของเราสามารถจบไปทำเป็นพวกโปรแกรมเมอร์ tester หรือ Analyst ก็ได้นะครับ โปรแกรมเมอร์ก็จะทำงานพวกเขียนโปรแกรมเขียนแอปต่างๆ ที่อยู่บนมือถือหรืออยู่บนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ พวก tester ก็จะทำงานพวกเกี่ยวกับทดสอบผลงาน ทดสอบแอปพลิเคชันที่โปรแกรมเมอร์เขียนมา แล้วก็เก็บผลรายงานผลนะครับ ส่วน Analysis จะเป็นพวก วิเคราะห์ความต้องการต่างๆ อย่างเช่น ถ้าผู้ใช้ต้องการแอปแบบนี้ Analysis ก็จะวิเคราะห์ว่าเราควรจะให้โปรแกรมเมอร์เขียนแอปออกมาเป็นหน้าตายังไง หรือว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัท CP Retailing ค่ะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ IT Support นะคะ งานที่ทำก็จะเป็นดูแลระบบ SAP ค่ะ แล้วก็เป็น Project Management นะคะ ควบคุมดูแลจัดการโครงการด้าน IT ขององค์กรนะคะ ซึ่งในตอนเรียน ก็จะประทับใจในด้านของการที่อาจารย์นะคะ จะปล่อยให้นักศึกษาเนี่ยได้คิดวิเคราะห์อย่างอิสระค่ะ เปิดกว้างต่อการคิดของนักศึกษามากทำให้เราเนี่ยสามารถคิดได้กว้างนะคะ แล้วก็อีกอย่างจะเป็นในด้านเนื้อหาของการเรียนค่ะ จะมีเนื้อหาที่ทันสมัยนะคะ เวลาออกไปทำงานเนี่ยสามารถนำความรู้ที่ได้ค่ะ ออกไปใช้งานได้จริง
ภาควิชาคณิตศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า ธนบุรีนะครับมีคณะครูอาจารย์ครับที่มีคุณภาพมากๆเลย
น้องๆที่สนใจนะคะ สาขาสถิติเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่มีงานทำ
อยากเป็นโปรแกรมเมอร์ก็ขอแนะนำ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์ภาควิชาคณิตศาสตร์นะครับ
ค่ะ ถ้าใครชอบสถิตินะคะ ก็ลองเข้ามาเรียนดูนะคะค่ะ
สถิติประยุกต์เนาะได้ชื่อว่าเป็นต้นแบบของหลาย ๆ มหาวิทยาลัยเลย
มันเหมือนกับมันก็เป็นครอบครัวแบบอบอุ่นอะไรแบบเนี้ยคือเหมือนเรียนไปด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรแบบเนี้ยมาเรียนด้วยกันนะ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวคณิตศาสตร์กับพวกเรานะครับ